กระรอกตกมาในท่อเนี่ยอยู่ในเสาเนี่ย เดี๋ยวตักแล้วก็เอากระรอกออกมานะ แต่ไม่รู้มันจะรอดเปล่าตกตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ จะรอดู โอ้ยร้อนเดี๋ยวเอาครีมกัน เลือกคุณเลยเนี่ย ไม่รู้ทำท่าไหน มันคืออะไรวะเนี่ย
ไม่ด้วย
กระรอกเหรอวะ
กระรอกเฮ้ย
ฮะ
กระรอก นี่จับจับจับ
เดี๋ยว ก่อน
เหมือนจะคลอดลูกด้วยนะเนี่ย เหมือนจะมีลูก
กดหัว ตายแล้วมั้งเนี่ย ถ้าปอง อยู่ ยังอยู่ อ้าว หายใจอยู่ไหมเนี่ยหรือแข็งไปแล้ว โอ้โห
เออหายใจอยู่
มันเริ่มแข็งแล้วเนี่ย แสดงว่าที่มันเงียบๆไปนะใช่ปะเนี่ย
หายใจเต้นอยู่ใช่ ล้างน้ำล้างน้ำเลย นะยังหลับตาอยู่
ก็มันขาดน้ำแน่เลย เอ๊ะยังเกาะอยู่วะเฮ้ย
ใช่ไหม
เออ
ก็มันยังร้องเมื่อไม่นาน
โอ้โหตัวแข็งแล้ว
ลืมยังลืมตาอยู่
ตัดไปอีกไม่ใช่นะ โอ้
อันนี้มันปืน
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find
ต่อเลย ได้อยู่
someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream.
โอ้สงสัยตั้งแต่เช้าแล้วมั้ง
So you took me by surprise.
กลัวตั้งแต่ เมื่อคืน
Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me, everything feels like, oh yeah.
โอเค จบ ไม่ได้
I'm just curious, when did you know?